คลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการลงทะเบียนซิม TRUE ด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ซิมที่ผมใช้คือซิม 4G Plus Social นะครับของ True แล้วก็ใส่ซิมเข้าไปแล้วนะ ผมเช็คให้ดูนะว่าตอนนี้มันจะยังไม่ได้เปิดนะ 903 กดโทรออกครับ กดลำโพงฟังดู
กรุณาลงทะเบียนซิมการ์ดของท่านก่อนเปิดใช้บริการ เพียงนำซิมการ์ดพร้อมบัตรประชาชนของท่าน ติดต่อตัวแทนจำหน่ายหรือ True Shop
นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะย้ำนิดหนึ่งว่าเน้นย้ำการจะใช้ลงทะเบียนซิมต้องใช้เงื่อนไขดังนี้ครับผมก็คือขออนุญาตซูมเข้าไปครับ สิ่งที่ต้องมีบัตรประชาชนซิมเบอร์ที่ต้องการลงทะเบียนพร้อมเลขแสดงตัวตนซิมอยู่หลังซองมี 18 ตัวนะครับ 3. โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่หน่อยซึ่งเวอร์ชั่นที่ผมลองแล้ว6 Android ไม่ได้ต้องเวอร์ชัน8 นะครับ iPhone อันนี้ยังไม่ได้ลองนะแต่อย่างที่ย้ำขอมือถือใหม่ๆหน่อยในการลงแล้วกันจะได้ทำได้แล้วก็พอทำเสร็จแล้วเราสามารถเอาซิมไปใช้กับตรงไหนก็ได้นะครับไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับข้อ 4 คืออินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็เว็บไซต์ to service to cop.co.th นะครับซึ่งมันจะให้เราทำตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับมีเวลา 10 ชั่วโมงก็ต้องอย่าเกินนะเพราะถ้าเกินไม่มีโอเปอเรเตอร์มาคอยรับเรานะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผมขออนุญาตสวิตช์มาที่ตัวมือถือนะครับซึ่งมือถือตัวนี้จะเป็นมือถืออีกตัวหนึ่งซึ่งอันนี้คือ Note 5 ครับของ Xiaomi นะครับผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวทำให้ดูนะใช้ตัวนี้ตัวลงครับเข้าที่ Google Chrome ครับเมื่อกี้นี้ผมเข้าค้างไว้แล้วผมทดลองไปแล้วมันพลาดไปเริ่มต้นใหม่ครับเมื่อเข้าถึงหน้านี้นะครับซึ่งไม่ต้องกลัวนะลิงก์เนี่ยผมจะใส่ไว้ในรายละเอียดข้างล่างคลิปทุกครั้งอยู่แล้วนะกดเข้าไปกดเริ่มครับแล้วเขาจะให้ใส่เบอร์โทรครับเบอร์โทรของเราคือปึ๊บผมให้ดูว่า0 8 0 3 2 6 2 4 3 5ต่อไปครับแล้วเขาจะให้เรารอคิวนะครับกดต่อไปครับมีคิวอยู่2คิวนะฮะก็รอไปนะครับ ผมในช่วงรอคิวย้ำนะครับเลขที่เราจะแสดงตัวของเราอะครับคือเลขตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้เห็นนิดหนึ่ง ก็คือเลขตัวนี้ครับ ที่มีขีดเส้นน่ะ18ตัวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องใช้ในการลงทะเบียนตัวตนซึ่งต้องบอกเขาด้วยเราถึงจะลงได้นะครับ โอเค กลับไปหน้าจอเดิมเพื่อรอคิวของเราต่อครับ ตอนนี้มัน 19:50 แล้วเหลือเวลาอีก10 นาทีนะฮะก็เลยต้องรีบหน่อยเมื่อกี้นี้ ตัวบันทึกมีปัญหาก็เลยต้องลงทะเบียนใหม่ครับ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะครับปกติแล้วผมทำมาหลายรอบแล้วมันจะรอมันไม่ถึง5 นาทีหรอกทุกคนหนึ่งใช้เวลาประมาณสัก3 นาทีได้ครับ เนี่ยครับ True Move ลงทะเบียนง่ายๆเลยที่บ้านได้ตัวเองด้วยตัวเองได้เลยครับไม่จำเป็นต้องไปลงที่ศูนย์นะครับ เหลืออีก1คิวครับจะถึงเราแล้วในช่วงนี้เราก็เตรียม บัตรไว้ให้พร้อม ถึงเราแล้วครับ คนเดิม นะครับ กด
คดีรับสาย ค่ะ
ครับผม
ก่อนดำเนินการได้เลยค่ะ
ลงทะเบียนซิมครับ
ได้ค่ะเป็นของเมิร์ด รายการ
เบอร์นี้เลยครับผม2435ได้ยินไหมครับ
ที่กดเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าสัญญาณค่อนข้างจะค้างนิดนึงขออภัยด้วยนะคะเบอร์จะเป็น080
ครับผม
326 2435 นะคะ
35 ใช่ครับผม
รบกวนแจ้งเป็นเลขที่ซิมการ์ดด้วยนะคะคุณลูกค้า
89
จะขึ้นต้นด้วย8966
66 00
ค่ะ ค่ะ
451
ค่ะ
990
ค่ะ
608652ครับ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวขอเป็นการยืนยันบัตรประชาชนท่านที่ต้องการจะลงทะเบียน
ครับผม
จะเป็นการบันทึกภาพที่กล้องหลังนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตสลับมากล้องหน้าจะเป็นการบันทึกภาพคุณลูกค้า
ครับผม
เจ้าหน้าที่ขออนุญาตทวนเลขที่บัตรประชาชนที่ลงทะเบียนนะคะ ขอหนึ่งค่ะ จดทะเบียนเป็นชื่อคุณเกรียงไกรเจียวพ่วงถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
ขอทราบเป็นวันเดือนปีเกิดคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะสักครู่หนึ่งขออนุญาตทำการลงทะเบียนให้ค่ะคุณลูกค้า
ครับผม ลงทะเบียนนี้ลงได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยปะครับ
ใช่ค่ะเปิดทำการทุกวันค่ะถ้าเป็นช่องทางวิดีโอคอลค่ะคุณลูกค้า
10 โมงจนถึง2 ทุ่ม
เปิดปิดบริการถึง2 ทุ่มค่ะคุณลูกค้า
ครับ ครับผม
ระหว่างนี้เบอร์ที่สามารถติดต่อคุณลูกค้าโดยตรงได้เป็นเบอร์โทรใดคะ
ต้องมีเบอร์อื่นอีกด้วยเหรอครับ
ค่ะมีเบอร์อื่นสำรองไหมคะคุณลูกค้า ค่ะ
ไม่มีครับ
หรือว่าใช้เป็นเบอร์โทรนี้เลย
ก็เบอร์โทรนี้แหละครับผม
ได้ค่ะยังไงตรงนี้เจ้าหน้าที่ดำเนินการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้า
ได้ครับ
ใส่ตัวซิมการ์ดที่อุปกรณ์ได้เลยแล้วก็รอข้อความยืนยันเรียบร้อยแล้วให้เป็นการโทรออกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการยืนยันใช้งานนะคะ
ได้ครับผม
ตัวนี้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้า
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ยังไงค่ะมีข้อความส่งเข้าไปที่เบอร์จะเป็นการประเมินของพัทยาเองนะคะพึงพอใจที่5คะแนนขอบพระคุณที่ใช้บริการโทรนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ นะ ก็นะครับจบกันไปแล้ววิธีการนะก็จะมีการถามวันเดือนปีเกิดด้วยอะไรด้วยนะครับมาดูกันว่าซิมที่เราใส่ไว้เป็นอย่างไรผมสวิตช์มาดูนะโอเคเนี่ยครับเรียบร้อยครับข้อความมาหมดแล้วขออนุญาตนะตรงนิดหนึ่งปุ๊บ ก็เข้าไปที่ข้อความครับ To move h ปั๊บ ก็จะบอกแล้วนะครับว่าอย่างไรผมขออนุญาตให้เห็นนะ ปุ๊บเปิดเรียบร้อยครับวิธีการเปิดมีแค่นี้เองครับ นี่ครับผม บัตรลงทะเบียนนะ โอเคครับซึ่งซิม True Move H 4G เนี่ยดีอย่างไรเดี๋ยวผมพูดกันในคลิปหน้านะครับ วิธีการลงทะเบียนซิม ทั้งหมดทั้งมวลก็จบกันไปแล้วนะครับถ้าผิดพลาดประการใดอยากให้ผมทำตรงไหนหรืออย่างไรอย่าลืมแจ้งกันมาเดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ